สวัสดียามเช้าที่อำเภอแม่สะเรียงนะครับ นี่เมื่อคืนผมมาแล้วผมมาทางแม่สอดไม่ได้ถ่ายคลิปนะเพราะว่าไม่มีเวลาเนี่ย เนี่ยโรงแรมที่ผมนอนเมื่อคืน นี่ก็คือห้องผม เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรามาถึงแม่สะเรียงแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปกินของดีก็คือ ร้านแม่หลวงเพ็ญไส้อั่วหมูทุบ อันนี้จะเป็นเขาหลวงแม่สะเรียงนะครับ เขาหลวงแม่สะเรียง อยู่ที่อำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน แล้วก็ตรงนี้จะเป็นร้านอาหารโรงแรมแล้วก็วัด ของคำหรืออะไรนั่นแหละผมก็ลืม นะฮะแล้วรถผมก็จอดอยู่ตรงนี้ นะฮะทุกคน โอเคเดี๋ยว เราพาเดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปกินแม่หลวงเพ็ญกัน ไส้อั่วเนื้อทุบตรงนี้ร้านอยู่ตรงนู้น นะครับโอเคไป อาหารเช้าผมที่แม่สะเรียงวันนี้ ไส้อั่วร้านแม่หลวงเพ็ญกับเนื้อทุบ หมูทุบนะครับแล้วก็คอหมูย่าง โอเคเดี๋ยวขอรับประทานแป๊บหนึ่งนะครับว่าไส้อั่วเขารสชาติเป็นไง ครับโอเค เดี๋ยวเรามารับประทานให้กินดูกันนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง อ๋อไม่ได้หั่นนะ ไม่เป็นไรหรอกกินกินเถอะ ข้าวเหนียวมีน้ำจิ้มแจ่ว เราจะมาชิมแจ่วของทางเหนือของทางอีสานกันว่ารสชาติเขาจะต่างกันไหม ลงหมด นี่รู้สึกจะหวานป่ะ รสชาติคือดีเลย น้ำจิ้มน้ำจิ้มจะออกแนวกะเหรี่ยงกะเหรี่ยง หอมย่าง อืมหอมใช้ได้ อร่อย ถึงลูกคุณเลยครับ ไม่กลัว อืม อืม หอม มาแม่สะเรียงอ่ะ สิ่งที่พลาดไม่ได้เลยก็คือร้านแม่หลวงเพ็ญ ต้องมากินให้ได้ครับ ไม่มากินถือว่ามาไม่ถึงครับ ขอตัวทานทั้งคู่ครับ จะมาขึ้นแม่สะเรียงกันแล้วครับ คืออุทยานแห่งชาติสารวินครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราเข้าไปเช็คอินข้างใน แล้วก็ไปปั๊มพาสปอร์ตกันป่ะไปกัน อ่าเรามาถึงสองอุทยานที่สองแล้วครับ อุทยานแห่งชาติแม่สะเรียง แต่เราไม่ได้เจอสัตว์ป่าครับ เราเจอเจ้านี่ นี่แล้ว อันนี้แล้ว อันนี้แล้วอ่า นี่ นี่แล้ว มา อ่า ชื่ออะไร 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 อ่า เราเจอเพื่อนเราเนี่ย อ่าชื่ออะไร เราชื่ออะไรเราอ่ะ นี่ครับ เราเจอสัตว์ป่าครับ หมาป่าครับ หมาป่าพันธุ์พิษบูนะครับ <laughs> เราเจอหมาป่าแล้วครับ นี่ทุกคน เราเจอหมาป่าครับ เฮ้ย ไอ้หนู อันนี้มา พิษบูเนี่ย พิษบู พิษบู โอเคครับ ขอบคุณมากครับ นี่ได้สแตมป์แล้วจากเจ้าหน้าที่ครับผม โอเค ไป เดี๋ยวอุทยานต่อไป
ไปไหนต่อครับเนี่ย
เชียงใหม่ครับ เดี๋ยวเข้าฮอดแล้วก็เข้า จอมทองแล้วก็เข้าตัวเมืองเลย โอเค ไป ขอบคุณมากครับ นี่เราได้มาแล้ว เจอกัน ครับ เราเข้ามาที่ อุทยานแห่งชาติอีกอุทยาน คืออุทยานแห่งชาติออบหลวงนะครับผม เดี๋ยว นี่นี่เดี๋ยวเราจะพาเดินลงไปดูออบหลวง กันนะครับ มันเป็นจุดชมวิวแล้วก็เป็นลำธารเป็นผาคู่ นั่นแหละ ก็จะมีจุดกลางเต็นท์อยู่ข้างล่างนี้ แล้วก็ ข้างล่างนู้นก็จะเป็นออบหลวง นี่ก็จะเป็นลำธารน้ำตก นะครับ ผมก็ได้ตาปั๊มอุทยานมาแล้ว ไหนนะแป๊บนึงนะ นี่นี่ อุทยานแห่งชาติออบหลวง ค่าเข้า ยี่สิบบาทครับ รถยนต์ สามสิบบาท แล้วก็มอไซค์ ยี่สิบบาทนะครับ โอเคล่ะข้างล่างนี่เป็นลานกลางเต็นท์ นี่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  น้ำแดงเลย เป็นหินภูเขานะครับ ผมขออนุญาตใช้เวลาเดินแล้วกัน เพราะว่า ขี้เกียจจะขับรถเข้ามา มันไม่ธรรมชาติเท่าไหร่ นะฮะ มา ตรงนี้ดูเหมือนจะเป็นจุดชมวิวถ่ายรูปนะฮะ
เฮ้ยกล้องสั่น ห้ามยืนบนน้ำห้าม นี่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  ห้ามทิ้งขยะ ห้ามส่งเสียงดัง ห้าม จุดไฟ นะฮะ ผมใส่หมวกกันน็อกเข้ามาเลยเพราะว่า ฝนมันฝนมันตกนะครับ ขี้เกียจเดิน เก็บสมุดอุทยานกัน เอ้ยไม่ต้องเก็บแล้วเดี๋ยว เราจะไปดูไอ้ผาที่ว่ามันนั่นมันจะเหมือน ไอ้นี่ไหม เนี่ยมันเหมือนชายหาดมากเลยอ่ะ มีทรงมีทรายด้วยเนี่ยดูดูดูทุกคนดู น่ะ มีทรายด้วยอ่ะ มือเราต้องนิ่งนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวคนดูจะดูเราไม่รู้เรื่อง นะฮะ หนาวอากาศเย็น เสี่ยงที่จะเป็นปอดบวมนะเนี่ยพูดจริง หาดหลวงร้อยห้าสิบเมตรเดินไป เหมือนเป็นเป็นโพรงถ้ำอ่ะทุกคน พูดง่ายๆอ่ะ แล้วก็จะมีที่นั่งกินอาหารอะไรพวกนี้ เหนื่อยนิดนึงเดินไกลมาออกกำลังกายเขาเรียกว่าออกกำลังกาย มันคือการออกกำลังกายนะทุกคน รถผมคงไม่ให้ใครขโมยหรอก จอดไว้งั้นแหละ อ่านี่ นี่ แผนที่ หาดหลวงร้อยห้าสิบเมตร ไปเดินเข้าไป เดินเข้าไป นี่ เดินไป สำรวจเส้นทางธรรมชาติหน่อย ปึ๊บปึ๊บ ว้าว สวยมาก เดี๋ยวไปพาไปดูริมลำธาร นี่นี่นี่ นี่ มีกล้องใหญ่สักตัวนะน่าถ่ายรูปเลย ไปเดินไป สองอุทยานที่เราไปมาคือไม่มีอะไรเลยนะฮะที่แม่ฮ่องสอนอะ แล้วคือเนี่ย เว้ยโทษ เรามาเจอเนี่ยที่เป็นจุด signature เนี่ย ที่ว่ามันเป็นธารน้ำไหลอะ เนี่ย นี่นี่นี่ ผมขอใช้เวลาเดินเอานะครับ เดินเอาจะเป็นธรรมชาติกว่า มาจุดนี้สัญญาณจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผม เดินไป อาจจะได้ยินเสียงผมหอบนิดนึงครับมันเหนื่อย เนี่ย นู่นนู่นนู่นเราเจอไฮไลท์เราแล้ว นู่น ตรงนู้นเลย เดี๋ยวเราจะ พาเดินไปนะครับ ไป ไม่ใช่หรอกที่ผมไม่เอารถเข้ามาเพราะว่ามันลื่นฮะ ดูตามที่ ไหนเนี่ย เขาบอก ไปเดิน เดินเดิน ระวังลื่นโอเค อย่าแนะนำถ้าเอาเรือยางมาอย่าอย่าลงเด็ดขาด หามันเชี่ยวมาก แล้วมันชันด้วย นี่นี่นี่ นี่ ออกหลวง อ๋อมีสกายวอล์กข้างบนด้วย เขาสามลูกเลยที่เอาแล้วกัน สุดยอดตรงนี้สวย เดินไป เดินไปเดินไป โอ้ สุดยอดเลยลวกเพี้ย เดี๋ยวมาดูใน พาสปอร์ตซิมันจะเหมือนไหม นะหา หลวงออบหลวง อ่านี่เจอแล้วออบหลวง มา นี่ โฟกัสให้ก่อน ชัดเลยเนี่ย น่าจะเขาน่าจะถ่ายจากมุมนี้ เนี่ย นี่ อย่างเงี้ย สุดยอดเลย โอเคป้าเดี๋ยวเรากลับเข้าตัวเมืองกันดีกว่า เดินไม่ไหวแล้ว เหนื่อย มันชัน ไป เห็นแค่นี้ก็พอละ เดี๋ยวรอ คลิปหน้าแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูอุทยานแห่งชาติอีก สองสาม อุทยานในเชียงใหม่นะ โอเค เจอกัน